สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิป EP ที่ 183 ประเด็นสาระในคลิปนี้ที่จะนำเสนอก็คงเป็นประเด็นคำถามมาจากพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ผู้ปลูกทุเรียนแล้วก็ตั้งคำถามว่า ทุเรียนใบเหลืองร่วง มันเกิดจาก ไส้เดือนฝอยใช่หรือไม่ และไส้เดือนฝอยเหล่านี้มันมาอย่างไร เราจะต้องแก้ไขตรงนี้ได้อย่างไร เป็นประเด็นคำถามที่ก็ต้องสรุปนะครับว่า กรณีของไส้เดือนฝอยนั้นอาจจะเป็นศัตรูพืชชนิดใหม่สำหรับในทุเรียนที่พี่น้องเกษตรกรได้รับข่าวสารมา สืบเนื่องมาจากมีนักวิชาการนะครับได้บรรยายความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ได้ระบุว่า มีศัตรูชนิดใหม่ที่น่าตกใจนั่นก็คือตัวไส้เดือนฝอย และไส้เดือนฝอยเหล่านี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของทุเรียนแสดงอาการใบเหลือง ทีนี้ประเด็นในส่วนของผมเองนั้นเนื่องจาก ในส่วนของอดีต ที่ได้ทำงานตอนสมัยรับราชการเนี่ยเราก็ได้ศึกษาเรื่องนี้มาโดยตรง ก็พอมีความรู้ความเข้าใจที่จะมาตอบในประเด็นข้อสงสัยให้กับพี่น้องเกษตรกรในคลิปนี้ ก่อนอื่นครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากรณีทุเรียนที่แสดงอาการใบเหลืองนั้น ไม่ได้เกิดจากกรณีของไส้เดือนฝอย เพียงอย่างเดียว ไส้เดือนฝอยอาจจะเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง ที่ไปมีผลต่อระบบการทำงานของระบบราก แต่หลักการสำคัญก็คือการขาด ในส่วนของ ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือพลังงาน ด้วยระบบการส่งลำเลียงเสียหาย ประเด็นในด้านของสิ่งที่เราพบ กรณีทุเรียนแสดงอาการใบเหลืองนั้นเกิดได้จาก หลายสาเหตุอย่างเช่นกรณีในทางพื้นดินอาจจะเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอราอาจจะเกิดจากเชื้อราพิเทียม และอาจจะเกิดจากเชื้อราสโกโรเดียมรวมทั้งอาจจะมีฟิวซาเรียมหรือเชื้อราอื่นๆปนอยู่ ถ้าในด้านของลำต้นเองก็จะเป็นในด้านของไฟทอปธอราและก็ในส่วนของตัวราตัวใหม่คือฟิวซาเรียมนะครับ ด้วยเหตุทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ระบบท่อส่ง ลำเลียงน้ำและอาหารถูกทำลายก็ทำให้ทุเรียนแสดงอาการใบเหลืองได้ไม่ใช่เป็นเฉพาะในส่วนของตัวไส้เดือนฝอยเพียงอย่างเดียว ทีนี้เราก็ต้องมาดูทำความรู้จักครับในไส้เดือนฝอยนั้นในไม้ผลหรือในบ้านเราเนี่ยในอดีตเรารู้จักกันในส่วนของพริกไทยเป็นไส้เดือนฝอยรากปม ในกลุ่มของมีลอยโดกาย นั่นก็คือสิ่งที่เรารู้จัก และเราก็มีการใช้สารเคมีในการควบคุมเพราะว่ามันมีตำแหน่งมีพื้นที่ระบุชัดเจนเพราะว่าไส้เดือนฝอยเขาเข้าไปฝังตัวอยู่ในรากทำให้รากสร้าง ส่วนขึ้นมาเป็นปมเราก็เรียกว่าไส้เดือนฝอยรากปม แต่ว่าในส่วนของตัวไส้เดือนฝอยที่ ในส่วนของทุเรียนนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจ ผมก็แค่ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับอย่างเช่น ตัวพาทิเลนครัส นั่นหมายความว่าเป็นตัวไส้เดือนฝอย มองเห็นไหม มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเวลาที่เราอาจจะเห็นเส้นขาวๆใสๆอันนั้นเป็นไส้เดือนฝอยอิสระเขาเรียกพวกว่า free living ตัวเขาอาจจะเห็นได้เล็กน้อยมากนะครับคือเล็กมากต้องใช้แว่นหรือกล้องขยายเป็นกล้องจุลทรรศน์ในลักษณะของการทำลายเนี่ยเขาจะมีเข็ม นี่คือส่วนของปากเข็มที่แทงเข้าไป แล้วก็ดูดซับสารอาหารเพื่อการเจริญเติบโตบางชนิดตัวเมียหรือ อาจจะเป็นตัวผู้ นะครับ ก็จะไม่มีในส่วนของหลอดหรือเข็มแทง บางชนิดเป็นวงแหวนบางชนิดเป็นปล้อง บางชนิดเป็นส่วนที่สามารถพาเชื้อไวรัสได้อย่างเช่นกรณีของตัวซิฟินิมาเขาจะมีส่วนที่จะนำไวรัสในพืชตระกูลส้ม แต่สำหรับในทุเรียน สรุปให้ฟังว่าในเมื่อสมัยก่อนเรามีการเก็บตัวอย่างนะครับตัวไส้เดือนฝอย เราก็พบบ้างเล็กน้อยจน ระบุได้ว่าไม่มีส่วนที่จะไปทำให้ ทุเรียน เกิดความเสียหาย ทีนี้ประเด็นนั้นเราก็พอจะสรุปให้ฟังได้บางส่วนครับว่า ไส้เดือนฝอยที่เข้ามาทำลายในรากของพืชสวนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพืชสวนพืชผัก ไม่ใช่ค่อยในกลุ่มของไม้ผล โดยเฉพาะเอาไส้เดือนฝอยรากปม บางชนิดก็ไปเจาะอยู่ที่ราก บางชนิดฝังตัวเข้าไปอาศัยอาจกินอาหารอยู่ในรากบางชนิดก็ เข้าไปทำลายเนื้อเยื่อหรือไปทำให้รากนั้นแตกแขนง นี่คือส่วนของชนิด เพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ยเราไม่เจอทุเรียนนะครับเราขุดลงไปเราเจอรากทุเรียนเป็นปมเป็นปุ่มเป็นลักษณะของรากเสียหาย เราจะพูดสรุปว่าอันนี้มันเกิดจากไส้เดือนฝอยผมตอบได้ว่าไม่ใช่ครับ การที่เราจะตอบได้ว่ามันเป็นไส้เดือนฝอยหรือไม่นั้นเราจะต้องนำเอาส่วนตรงนี้ไปแยกขยาย และก็ในส่วนของการที่เกิดตรงนี้อาจจะเกิดจากในกลุ่มของเชื้อราและก็เกิดจากการชะงักการเจริญเติบโตบางครั้งเราใช้ตัวฮอร์โมนตัวพาโคบิทาโซนก็มีส่วนที่จะทำให้เป็นภาคปมได้ ดังนั้นจึงสรุปให้ฟังว่า ในส่วนของอาการใบเหลืองของทุเรียนไม่ได้เกิดจากในส่วนของตัวไส้เดือนฝอย และเมื่อพี่น้องเกษตรกรท่านที่ได้รับข่าวสารมาแล้วท่านก็อาจจะตกใจว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่อาจจะมีส่วนในการไปทำให้ทุเรียนเป็นโรครากเน่าใบเหลืองหรือไม่ จริงๆแล้วถามว่ามีส่วนหรือไม่คำตอบคือมีส่วนครับแต่ ถ้าเราจะมุ่งไปในการใช้ต้นทุนในการป้องกันกำจัด จะไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรา คุ้มต่อการลงทุนเพราะฉะนั้นเราจะต้องหันกลับมาดูในรายละเอียดในการวินิจฉัยว่ากรณีที่แสดงอาการใบเหลือง อย่างกรณีถ้าเป็นต้นเน่าเขาก็จะเหลืองเป็นกิ่งหรือเหลืองเป็นซี่ถ้ากรณีเป็นในส่วนของเน่าคอดินเขาก็จะเหลืองเฉพาะใบแก่และก็ส่วนของใบด้านนอกจะไม่มีการแตกใบอ่อนดังนั้นในอาการพฤติกรรมต่างๆนั้น เราสามารถที่จะพอแยกประเด็นได้ อย่างกรณีใบเหลืองนี้ถ้าเราไม่ สรุป เราก็บอกได้ครับว่ามันก็คือโรคเน่าคอดิน ต้นถัดมาก็ปกติ กรณีของเน่าคอดินบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพบอาการที่เกิดขึ้นเป็นแผลดำนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีกรณีรากเน่าดำ ดังนั้นเนี่ย จึงอยากให้เข้าใจว่า อาการดังกล่าวไม่ได้เกิดจากในส่วนของตัวไส้เดือนฝอย เกิดจากเชื้อรา ในส่วนของไฟทอปธอราหรือจะเป็นพิเทียมหรือสโกลเทียม บางครั้งเราไปพบความผิดปกติ จากทุเรียนที่เป็นใบแก่แสดงอาการเหลือง ทั้งทรงพุ่ม นั่นหมายความว่าเราจะต้องไปหาจุดสาเหตุ ว่าเกิดจากอะไรเกิดจากกรณีเน่าคอดินหรือลำต้นเน่านะครับ ผมจึงไม่อยากให้พี่น้องเกษตรกรไปตกใจกับข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ในกรณีที่ เราไประบุว่าเป็นเพราะ ไส้เดือนฝอย อย่างกรณีในภาพที่แสดง เราก็จะรู้ได้เลยครับว่ากรณีใบนั้น ที่แสดงอาการเหลือง น่าจะ เกิดจากกรณีของ การขาดความสมดุล เป็นประเด็นในเรื่องของใบแก่แสดงอาการเหลืองร่วงก็คือขาดน้ำแต่นี้ประเด็นของการขาดน้ำก็แสดงว่าเราต้องเข้าใจว่าเขาขาดน้ำทั้งที่เราให้น้ำหรือมีฝนตกก็แสดงว่าระบบท่อส่งน้ำถูกทำลาย นั่นคือจุดที่เราจะต้องไปดู ประเด็นคำถามต่อมาก็คือว่าอ้าวถ้าสมมุติว่าแล้วพี่น้องเกษตรกรต้องการที่จะ แก้ไขปัญหา ในเมื่อเราเชื่อว่า ทุเรียนใบเหลืองเกิดจากไส้เดือนฝอยตามที่มีข่าวมีข้อมูลหรือมีนักวิชาการได้ระบุไว้ เรามีสารเคมีหรือไม่คำตอบก็คือมีครับ สารเคมีที่ใช้ในการควบคุมไส้เดือนฝอยในดินก็คือตัวเนมาเคอร์ อันนั้นเป็นสารเคมีในการใช้ผสมน้ำแล้วก็นำไปราด แต่ในส่วนโดยเฉพาะผมเองนั้น กรณีเนมาเคอร์นั้นอาจจะใช้พืชสวนพริกไทยหรือพืชอื่นๆแต่กรณีอย่างทุเรียนนั้น เราก็ต้องมาดูในเรื่องของต้นทุนพี่น้องเกษตรกรต้องตัดสินใจเองครับ ว่าจะใช้หรือไม่ ส่วนในอีกกลุ่มหนึ่งที่ เราสามารถจะนำมาใช้ได้ก็คือเป็นกลุ่มของชีวพันธุ์เป็น ชีว จุลินทรีย์จากบริษัทแอปพลายเคม ชื่อการค้าว่าไลซินัส ชื่อสามัญของเขาคือพาซิโลไมซิสไลลาซินัส มีคุณสมบัติ ในการป้องกันกำจัดไส้เดือนฝอยนะครับ ซึ่งในการขึ้นทะเบียนตรงนี้เนี่ยเป็นการขึ้นทะเบียนกับไส้เดือนฝอยรากปมในพืชผักพืชสวนหรือในพริกไทยแต่ก็มีคุณสมบัติวิธีการใช้ก็คือการผสมน้ำแล้วราดหรือพ่นไปในดิน นี่คือตัวชีวพันธุ์ที่สามารถ ควบคุมในส่วนของไส้เดือนฝอยได้ แต่ ย้ำว่าการที่ท่านจะวินิจฉัยว่า ใบทุเรียนเหลืองเกิดจากไส้เดือนฝอย ตรงนี้ จะขอสรุปว่าอาจจะไม่ใช่คำสรุปที่ถูกต้องเสียทั้งหมด เราจะต้องเป็นผู้ที่ไปหาสาเหตุคือถ้าเราตรวจทุกอย่างแล้วนะครับตั้งแต่กิ่งใบลำต้นกิ่งก้านสาขาลงมาถึงลำต้น ใบจนถึงราก เราไม่พบอะไรอันนั้นเราก็พอจะวินิจฉัยได้แต่ถ้าเราไปพบ เราก็คงไม่ใช่ว่า เป็นไส้เดือนฝอยเป็นสาเหตุก็เลยต้องนำสาระเรื่องนี้มาเป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรครับที่ท่านถามว่าทุเรียนใบเหลือง เกิดจากไส้เดือนฝอยหรือไม่คำตอบคืออาจจะไม่ใช่ ประการที่สอง กรณีของไส้เดือนฝอยมันมาอย่างไรมันก็อยู่โดยธรรมชาตินะครับ ประการที่3ว่ามันมีปริมาณหรือมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้ทุเรียนเป็นโรครากเน่าจริงหรือไม่คำตอบคือ เราไม่สามารถสรุปได้แต่ในส่วนของตัวผมเองที่เป็นผู้ตรวจ และดูจากจำนวนตอบว่าไม่ใช่แต่ถ้าเรา คิดว่าเราต้องการจะกำจัดก็มีสารเคมีชื่อเนมาเคอร์ ตัวหนึ่งอันนั้นเป็นกลุ่มสารเคมีในกลุ่มของชีวพันธุ์ นั่นก็คือตัวไลซินัสจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด นี่คือคำตอบในสาระในคลิปนี้ สวัสดี